อั้ม พัชราภา ควงหนุ่มทานข้าว คนนี้หน้าคุ้นเป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆ หลังจากที่ซุปตาร์สาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อเริ่มกลับมารับงานละคร งานภาพยนตร์มากขึ้น เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาสวีทกับแฟนหนุ่มพก ประธานวงศ์ พรประภาบ่อยๆเหมือนเคย ซึ่งคู่นี้ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีแล้ว และเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆลุ้นให้มีข่าวดีตลอด แม้สาวอั้มจะเข้าออกบ้านพรประภาบ่อยครั้ง แต่ยอมรับว่าก็ยังไม่ชินคำว่าสะใภ้ใหญ่ ให้ใช้คำว่าเพื่อนลูกชายไปก่อน ล่าสุดว่างจากงานสาวอั้มก็ได้หาเวลาไปทานข้าวเติมความหวานกับหนุ่มพกถึงบ้าน พร้อมโชว์โมเมนต์กับน้องที่วิ่งโผกอดสาวอั้มด้วยความคิดถึง แหมนอกจากเจ้าของจะคิดถึงแล้ว น้องหมาก็มีหัวใจเฝ้ารอ เฝ้าคิดถึงสาวอั้มเช่นกัน